ดีค่ะ คลิปนี้จะมา <coughs> พาทำลายเกลียวนะคะ เคเบิลสามข้างขวาก็คือ เอ่อทำลายเกลียวจาก ห่วงสามห่วงนะคะ เกลียวบิดไปข้างขวา นี้เราก็จะใช้ ตัวเข็ม cable needle นะคะ ก็ เป็นตัวตัวพักห่วงอะค่ะ อันนี้ไปข้างขวาเราก็จะถอด สองห่วง ถอดสองห่วงใส่เข็มเคเบิล แล้วก็เอาไปพักไว้ข้างหลังนะคะ ทิ้งลงไปข้างหลัง นี้ เสร็จแล้วเราก็ถัก ถักนิดห่วงถัดไป นะคะ ห่วงถัดไป ได้หนึ่งห่วง เสร็จแล้วเราก็กลับมาถัก กลับมาถักอีกสองห่วงที่อยู่ใน <coughs> เข็มเคเบิลนะคะ ถักนิดธรรมดานะคะ เสียง background หาเวลาทำให้ดู <coughs> ว่างๆไม่ได้เลย ยุ่ง ยุ่งแต่กับเสียง background ข้างหลังค่ะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะค่อยอย่างนี้ พอเราถักเสร็จออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เคเบิล อันนี้ข้างขวา อันนี้ข้างซ้าย ข้างซ้ายไม่พูดถึงเดี๋ยวค่อยทำให้ดู อันนี้ข้างขวามันจะออกมาอย่างนี้นะคะ ก็จะเกลียวไปอย่างนี้ จากสามห่วง ซึ่งไม่ใช่การถักเปียนะคะ ไม่ใช่ลายเปีย เปียก็จะอีกแบบหนึ่ง อันนี้ลายเกลียว โอเค <coughs> จะทำให้ดูอีกที ทีนี้ อันนี้จะใช้เทคนิคของตัวเองนะคะ คือ เป็นคนไม่ค่อยชอบใช้เคเบิล สำหรับ แค่แค่ลายลายเกลียวหรือว่าทวิตนะคะ ที่สองห่วงสามห่วงนี้ เราไม่ไม่ต้องใช้เข็มเคเบิลก็ได้ นี้เทคนิคของเราจะใช้แบบนี้นะคะ ข้างขวานี่เราจะไป อย่างนี้เลย เห็นไหมเอ่ย เราจะไปถักนิดตัวนี้เลยอะค่ะ เดี๋ยวทำให้ดู ค่ะ นะคะอย่างนี้ ถักนี้ นี่เลย ก็เกี่ยวออกมา ก็ดึงให้มัน ยานๆหน่อยไม่ต้องแน่นมาก เสร็จแล้วเราก็ บิดเข็ม ไปถักนิด ถักนิดห่วงที่ห่วงแรกนะคะ แล้วไปถักนิดห่วงที่สามเสร็จแล้วก็กลับไปถักห่วงแรก ยังไม่ต้องถอดเข็มออกนะคะ ถอดเข็มอันที่ตอนที่เราถักห่วงแรก เสร็จแล้วเราก็มาถักห่วงที่สอง ถักนิดห่วงที่สอง ถอดทีนี้ก็ถอดหมดเลย นะคะ อันนี้ข้อดีก็คือสำหรับคนที่ไม่มีเข็มเคเบิล ไปช็อต อืม เบอร์เบอร์ โอ้ย ช่างมันเถอะ ทำได้ละ <laughs> ทำได้แล้วนะคะ ลายออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะใช้เข็มเคเบิลหรือว่าไม่ใช้ก็ทำได้ นี้เฉพาะสามห่วงนะคะ แต่ถ้าทำลายถักลายเปียหรืออะไรที่ใช้เยอะกว่าสามห่วงนี้ก็ทำไม่ได้ ลำบากนิดนึง โอเคนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เก็บลายเปีย ลายเกี่ยว โทษที